เลยวันนี้ออกสูงสูงเลยออกสวยๆวันนี้หวยออกสูงแน่ฮานอยออกสูงแน่ นะคะวันนี้ฮานอยออกสูงแน่ แปดนะคะขอบพระคุณมาก capture แปดชอบเลขแปดตามแปดนะแต่เจ๊ว่าแปดกับเก้ามาแน่นอนนะคะอ่ะ อ่ะพิมพ์ตัวเจาะนะคะพิมพ์ตัวเจาะ ให้อ่ะให้สวัสดีให้ให้ก็มาเอออ่ะ เมืองนอกกูก็มาว่ะอ่ะมาเลยด้วยอ่ะมาเลยแป๊บเดียว อ่ะพิมพ์พร้อมมาเดี๋ยวให้แคปเลยค่ะพิมพ์พร้อมเดี๋ยวให้ดูตัวเจาะไม่ต้องพิมพ์อย่างอื่นแล้วค่ะพิมพ์พร้อมมาเลยค่ะไม่ต้องแชร์แล้วพอแล้วพอแล้วนะคะไม่ต้องแชร์แล้ว พิมพ์พร้อมเลยค่ะพิมพ์พร้อมเลยไม่ต้องแชร์แล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วนะพอแล้วไม่ต้องแชร์แล้วนะจ๊ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องค่ะพิมพ์พร้อมขึ้นมาไม่ต้องพิมพ์อย่างอื่นแล้วไม่แล้วก็ไม่ต้องแชร์แล้วนะจ๊ะ แม่จ๋าไม่ต้องแชร์แล้วนะจ๊ะแม่อ่ะ capture capture รวยๆเมื่อวานนี่เมื่อวาน เมื่อวานหกกับเจ็ด นะคะเมื่อวานหกกับเจ็ด เจ็ดมาแล้วก็เจาะเจ็ดเก้าเมื่อวานนี้ออกเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า นี่วันที่สิบห้าวงให้ นะอ่าวันนี้ขอให้มาอีกเมื่อวานเข้านะไม่ใช่เมื่อวานไม่เข้าเข้าดีอยู่ช่วงนี้ฮะเราก็พอได้อยู่พอได้แดกกับเขาอยู่อ่า capture ค่ะแม่จ๋า capture แล้วกดแปดค่ะ capture แล้วกดแปดค่ะ capture กดแปดค่ะใครกดแปดใครกดแชร์ขอให้รวยๆรัฐบาลงวดนี้จ้ะอ่าโอเคขอบพระคุณมาก โอเคจ้า capture กดแปดอ่ะไม่มีใครกดแปดเลย ได้กันหรือยังเนี่ยจดกันหรือยังอ่ะวันนี้รวยๆนะจ๊ะทุกท่านจ๋า ขอให้ประสบความสำเร็จในโชคในลาภในวันนี้นะจ๊ะ อ่าขอให้เปิดดวงดวงเปิดนะคะขอให้ดวงเปิดนะบารมีเกิดวันนี้ขอให้ประสบความสำอ่าประสบผลสำเร็จในโชคในลาภนะคะ capture กดแปดให้ด้วยค่ะ อ่า ลิงก์ที่เจ๊ปักหมุดเป็นลิงก์เข้ากลุ่มฟรีนะคะใครจะเข้าไปซื้อไปแทง นะคะจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดได้เลย นะคะกลุ่มฟรีมีแนวทางให้ฟรี นะคะกลุ่มฟรีมีแนวทางให้ฟรี จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะคะจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดได้เลย นะคะจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดได้เลย จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะคะใครจะเข้ากลุ่มซื้อกลุ่มแทง จิ้มลิงก์ให้ได้นะคะ capture กดแปดค่ะขอบพระคุณมากๆอ่ะ